สวัสดีค่ะ แม่ปาล์มค่ะ วันนี้นะคะเราเปลี่ยนสถานที่การรีวิวเลยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวการใส่คอนแทคเลนส์ครั้งแรกของแม่ปาล์มนะคะ ก็มีความตื่นเต้นนะคะ ไม่รู้จะใส่ยากหรือใส่ง่ายนะคะ วันนี้คอนแทคเลนส์ที่แม่ปาล์มเลือกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ไม่ไม่ค่อยเห็นเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะ เรามีตลับมาด้วยนะคะ มันเป็นคอนแทคเลนส์ไม่มีค่าสายตานะคะ ค่าสายตาปกตินะคะ ค่าสายตาปกตินะคะ
นี่นะคะก็ดึงออกมาแล้วนะคะแกะออกมาได้แล้วนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้เป็นรูปถ้วยนะคะ นี่ก็เป็นรูปถ้วยแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าให้ใส่น้ำหน่อย ใส่น้ำสักหน่อยแล้วเทออกนะคะ ให้มีความชุ่มชื่นอยู่อ่ะตื่นเต้นค่ะอะไรนะเขาให้อย่างนี้เหรอคะเขาให้เขาให้ใส่ที่นิ้วกลางเหรอคะเอาแล้วนะคะเอาแล้วนะคะเอาแล้วนะคะโอ้ยเอาใหม่ค่ะมันทิ้งหรือว่าเป็นรูปมันมีไหมลูกถ้าอย่างนี้มันเป็นรูปจานเหรอเป็นรูปถ้วยอ่าเป็นรูปถ้วยเป็นรูปถ้วยเป็นรูปถ้วยเป็นไหมคะตกตาแดงโอ้ยไม่ได้เลยค่ะจริงๆแล้วเราควรเราควรล้างเครื่องสำอางออกก่อนนะคะลองข้างนี้ดู ดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะเขาใส่กันยังไง หรือว่าแนวนี้ อย่างนี้ไหมคะ อย่างนี้ใช่ไหม นี่เป็นรูปอะไร นี่เป็นรูปอะไรคะ อย่างนี้ไหมลูก อย่างนี้ อืม
จนได้ เข้าแล้วค่ะ ไม่เป็นไรแล้วค่ะแม่เข้าแล้ว เข้าแล้ว รู้สึกยังไงคะมั่ง
รู้สึกยังไงคะ แสบตาหน่อยๆค่ะ
และวิธีการถอดแม่ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยววิธีการถอดค่อยค่อย ค่อยเอาออกค่ะ
แต่ทิ้งไว้ข้างถึงเก้าวันตาจะบอดนะคะ
เป็นไงบ้างคะ ใส่ข้างเดียวได้ไหมเนี่ย ลำบากมาก
แม่ก็อย่าใส่นานนะคะ เพราะว่าคอนแทคเลนส์ทำให้ตาบอดจริงได้
คอนแทคเลนส์ทำให้ตาบอดได้ในกรณีที่ใส่ข้ามวันข้ามคืนค่ะลูก
ใช่
นี่เราใส่แบบทดลองนะคะ
อือ
ข้อห้ามนะคะ ก่อนใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยห้ามแต่งหน้าเด็ดขาดเลยเห็นไหมคะ
ก็เลยเจ็บตา
ก็เลยแสบตาเลยนะคะ
แล้วก็ถ้าดูโทรศัพท์มากเกินไปโดยที่ใส่คอนแทคเลนส์ก็สามารถทำให้ตาบอดได้
รออีกข้างหนึ่งค่ะ
อันนี้สีเดียว
มาดูข้างที่สองกันค่ะ ต้องเอาข้างนี้ไหมต้องเอานิ้วข้างนี้ ต้องนิ้วข้างนี้นะ ไม่ได้ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมใช่ เออ ใช่ใช่ ใช่นะ ไม่ได้ เจ็บเข้าตาแล้วแม่ ข้างนึงไม่ได้แต่ข้างนี้ไม่ได้กลายเป็นตาเดียว
ได้แล้ว ก็ได้
ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ได้แล้วค่ะ
แม่ปาล์มดูสวยไหม
ได้แล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ดูสวยไหม แม่ว่าหนูว่าตาแม่ดูสวยขึ้น
นี่ค่ะ แม่ปาล์มใส่ได้แล้วนะคะ ลำบากมากกว่าจะใส่ได้นะคะ คิดว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ใส่นะคะ แต่ตอนนี้คือด้วยความอยากรู้อยากลองนะคะ ว่าถ้าแม่ปาล์มใส่คอนแทคเลนส์แล้วจะเป็นยังไงนะคะ ตายังสู้แสงไม่ค่อยได้เลยนะคะ มีความแสบแสบตานิดหน่อย เข้ากับแม่ปาล์มไหมคะ เม้นๆบอกกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะถอดแล้วนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าแม่ปาล์มจะถอดยากหรือง่ายนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เขาบอกว่า ให้ใช้นิ้วดึง อ๋อ ถอดง่ายค่ะลูก
ว้าว วิธีการใส่ยากแต่ทำไมถอดให้
อีกครั้ง อ๋อได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ แม่ปาล์มก็มารีวิวการใส่คอนแทคเลนส์ให้ดูเป็นครั้งแรกของแม่ปาล์มนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่ปาล์มด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรนั้น หรือจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ปาล์มนะคะ สำหรับวันนี้แม่ปาล์มไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนเลย